ราชรถจากสวรรค์ พระเจ้าทรงกำหนดให้เอลียาไม่ต้องตายเหมือนคนอื่นๆ แต่จะมีราชรถเพลิงรับเขาขึ้นไปสวรรค์ เมื่อใกล้ถึงเวลาที่พระเจ้าจะมารับเขา เอลียาบอกแก่เอลีชาว่า เจ้าอยู่ที่นี่เถิด ส่วนเราจะไปยังเบธเอล เอลีชากล่าวว่าไม่ข้าจะไปกับท่านด้วย แล้วก็ตามเอลียาไปเมืองเบธเอล เอลียาพูดอีกว่า เอลีชาอยู่ที่นี่เถิด เราจะไปยังเมืองเยริโค แต่เอลีชาก็ยืนยันว่าไม่ข้าจะไปกับท่านด้วย ผู้เผยพระวจนะที่เมืองเยริโคพากันกล่าวแก่เอลีชาว่า ท่านรู้หรือเปล่าว่าพระเจ้าจะทรงรับเอลียาไป เอลีชาตอบว่า อ้อ เออ ข้ารู้แล้ว จากนั้นเอลียาบอกเอลีชาว่าอยู่ที่นี่เถิด เราจะไปยังแม่น้ำจอร์แดน แต่เอลีชาก็ตามไปด้วยจนถึงแม่น้ำจอร์แดน เอลียาม้วนเสื้อคลุมของเขาฟาดลงที่น้ำ น้ำก็แยกออกทันที ทั้งสองจึงเดินข้ามแม่น้ำไปบนดินแห้ง แล้วเอลียาถามเอลีชาว่าก่อนที่เราจะไป เจ้าอยากจะได้อะไรจากเรา เอลีชาขอให้ตนมีฤทธิ์อำนาจมากเป็นสองเท่าของเอลียา เอลียาตอบว่านั่นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเจ้าได้เห็นเราตอนที่เราจากไปเจ้าจะได้สิ่งที่เจ้าขอ ขณะที่กำลังคุยกัน อยู่ๆก็มีราชรถเพลิงเทียมม้าจากสวรรค์ลงมารับเอลียาขึ้นไป เอลีชาร้องตะโกนว่าข้าได้เห็นราชรถเพลิงกับพลม้าเพลิงแห่งอิสราเอลแล้ว แล้วเอาเสื้อคลุมของเอลียาฟาดที่น้ำน้ำก็แยกออกให้เขาเดินกลับไปบนพื้นดินแห้ง